If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
บุคโยซาก้า มาติน โอเดกาด กานิชาก้า ลูคัส ตอเรล่า ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ นูโน ตาวาเรส วิลเลียม ซาลิบา อารอน แลมเดล กลุ่มผู้เล่นชุดสุดท้ายที่ได้เข้ามารายงานตัวในช่วงปรีซีซั่นก่อนเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นณประเทศสหรัฐอเมริกา ในขณะที่กลุ่มผู้เล่นส่วนใหญ่นั้นกำลังเดินทางกลับมาจากประเทศเยอรมันในวันนี้สำหรับเกมต่อไปพบกับเอเวอร์ตันวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม แข่งขันเวลา หกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มีลุ้นข่าวดีไม่ซาลิบาก็ซาก้า หรือไม่ก็อาจมีการต่อสัญญาใหม่ทั้งคู่ ผู้ใช้ Twitter Account ที่มีชื่อว่า พีบาวเก้าห้า ซึ่งเขาเป็นคนเดียวกับคนที่ถ่ายรูปคู่กับวิลเลียมซาลิบาในวันนี้ และเป็นคนที่ถ่ายคลิปรถของโทมัสปาเต ที่กำลังขับเข้าที่ลอนดอนโคนี่ในวันนี้นั้น ล่าสุด พีบาวเก้าห้า มีการโพสต์ทวิตเตอร์ที่ระบุว่าเขายังคงสังเกตการอยู่ที่ลอนดอนโคนี่และเขาเห็นบูคโยซาก้านั้นเดินทางเข้าออกสำนักงานลอนดอนโคนี่หลายรอบ และเห็นเอเย่นต์ส่วนตัวของวิลเลียมซาลิบาที่มาลอนดอนโคนี่ในวันนี้ด้วย เพิ่งกลับออกไปในขณะเดียวกันบริเวณด้านหน้าลอนดอนโคนี่นั้น มีช่างภาพที่ถ่ายวิดีโอบางอย่างอยู่ด้วย อาจเป็นการถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของบูคโยซาก้าหรือวิลเลียมซาลิบาก็เป็นได้ เอ็นเคเทียโมเดลย้ายทีมตอนนี้ค่าตัวก็ถูกอยู่ดี วัดใจไปเลยสัญญาปีสุดท้ายสื่อเผยริดเนลสันจะได้โอกาสพิสูจน์ตัวเอง อาจไม่ถูกขายในซัมเมอร์นี้ สื่อดิแอตแลนติกรายงานล่าสุดยืนยันว่าริดเนลสัน ปีขวาอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปีนั้นมีโอกาสที่จะสร้างความประทับใจให้กับมิเกลอาริต้าในซีซั่นหน้า แม้ว่าจะมีการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ระบุว่าเขาอาจถูกพิจารณาปล่อยตัวออกจากทีม หลังจากสัญญาเหลือแค่ สิบสอง เดือนสำหรับริดเนลสันนั้นเข้าร่วมอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบและก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี ในยุคของอาร์เซนเวนเกอร์ นอกจากนี้ซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ยังเคยถูกปล่อยยืมตัวไปที่ฮอฟเฟนไฮม์และฝากผลงานน่าประทับใจไว้ที่บุนเดสลีกาเยอรมันอีกด้วย แล้วแต่มิเกลอาริต้าจะเห็นสมควร แต่ถ้าหากเรียกความมั่นใจกลับมาได้คืนฟอร์มเก่งเหมือนที่เขาเคยเป็น super sub ที่ฮอฟเฟนไฮม์เป็นอะไรที่น่าสนใจเช่นกันที่สำคัญลูกหม้อ ดี เอ็น เอ อาร์เซนอล ซาลิบามาแล้วภาพล่าสุดวิลเลียมซาลิบากองหลังฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเอ็ด ปีถ่ายรูปกับแฟนบอลรายหนึ่งในช่วงเช้าวันนี้ณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยทางด้านวิลเลียมซาลิบามีกำหนดกลับมารายงานตัวกับอาร์เซนอลในวันนี้เพื่อเตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่นเลือกแมนยูลิซานโดไม่รอข้อเสนออาร์เซนอลจี้อาแจกตอบรับข้อเสนอแมนยูที่ยื่นมา ห้าสิบ ล้านยูโรแต่อาแจกไม่เอาขอเพิ่ม หกสิบ ล้านสื่อดิเทเลกราฟประเทศฮอลแลนด์นั้นรายงานล่าสุดว่าลิซานโดมาร์ติเนสกองหลังอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบสี่ ปี กดดันให้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทำการตอบรับข้อเสนอจากทางแมนยูที่ยื่นเข้ามา ห้าสิบ ล้านยูโร ประมาณ สี่สิบสองจุดสาม ล้านปอนด์เป็นข้อเสนอรวมโบนัสเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมยังคงไม่พอใจกับข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านยูโรจากแมนยู ซึ่งพวกเขาคาดหวังข้อเสนอที่ หกสิบ ล้านยูโร ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์สำหรับลีซานโดมาร์ติเนส แทนเบยริน และอาจรวมถึงเซดดิก เทพเดวิดเผย อาร์เซนอลสนใจไคล์วอลเกอร์ปีเตอร์ อดีตเด็กปั้นไก่ เดวิดออสตินนักข่าวชื่อดังของสื่อดิแอตแลนติก มีรายงานล่าสุดว่าอาร์เซนอลและแมนยูต่างกำลังมีความสนใจในตัวไคล์วอลเกอร์ปีเตอร์ แบ็คขวาอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปีไปร่วมทีม โดยทางด้านไคล์วอลเกอร์ปีเตอร์กำลังทำผลงานดีมากกับเซาท์แฮมป์ตันและก้าวขึ้นมาติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปที่เรียบร้อย ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เพิ่มเติมเดวิดออสตินรายงานเสริมว่าสเปอร์มีใส่ออปชั่นซื้อกลับ สามสิบ ล้านปอนด์ โดยทางด้านเซาท์แฮมป์ตันต้องแจ้งสเปอร์ก่อนว่าจะใช้ออปชั่นซื้อกลับหรือไม่ ก่อนจะพิจารณาขาย ไคล์วอลเกอร์ปีเตอร์ให้กับทีมอื่น รายงานก่อนหน้านี้สื่อดิแอตแลนติกรายงานว่าจะไม่เสริมผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวาคนใหม่ แม้เตรียมจะขายเอ็กตอร์เบยรินเพราะพอใจกับบทบาทสำรองของเซดริก โซอาเรส แต่มีข่าวออกมาแบบนี้อาจจะเปลี่ยนแผนแล้ว แฟนบอลสเปอร์รายหนึ่งมีการคอมเมนต์เป็นภาพด้านล่างอยู่ใต้โพสต์ทวิตเตอร์ของสื่อสี่สามสามที่โพสต์ภาพยกย่องฮาแลนด์ นูเนส เจซุส และริชาริซอน คือผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าที่เพิ่งย้ายทีมในซัมเมอร์นี้และน่าจับตามอง โดยคอมเมนต์ภาพดังกล่าวของแฟนบอลสเปอร์รายหนึ่งนั้น มีแฟนบอลอาร์เซนอลเข้าไปตอบกลับจำนวนมาก บางส่วนก็มีการขอบคุณที่ช่วยแต่งภาพนี้ขึ้นมา เพราะว่าย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเบนไวท์ถูกล้อเลียนด้วยภาพนี้เช่นกัน แต่กลับทำผลงานโดดเด่นมากขึ้น สโมสรลียงหน้าเลือดเรียกโหด แม้อาร์เซนอลสนใจปาเกต้าจริงแต่มีโอกาสน้อย เพราะมีค่าตัวสูงถึง หกสิบห้า ล้านยูโรบวกโบนัส ดิวติลมองมีความเป็นไปได้มากกว่า เบนจาคอบนักข่าวชื่อดังของสื่อ ซี บี เอส Sport รายงานล่าสุดเกี่ยวกับกระแสข่าวลูคัสปาเกต้ากองกลางตัวรุกบราซิลวัย ยี่สิบสี่ ปีกับอาร์เซนอล โดยที่มีรายละเอียดสามารถสรุปได้ดังนี้ อาร์เซนอลสนใจลูคัสปาเกต้าจริง แต่ไม่มีการยื่นข้อเสนอซื้ออย่างเป็นทางการแต่อย่างใด ชองมิเชลโอลาส ประธานสโมสรโอลิมปิกลียง คาดหวังค่าตัวของลูคัสปาเกต้าต้องได้ไม่ต่ำกว่า หกสิบห้า ล้านยูโร ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ บวกโบนัสเพิ่มเติม โดยเป็นตัวเลขต่ำลงมาจากที่เขาเคยตั้งไว้ แปดสิบ ล้านยูโร นิวคาสเซิลยูไนเต็ดสนใจลูคัสปาเกต้าเช่นกัน แต่มีแหล่งข่าวยืนยันว่ายังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเช่นกัน เหมือนกับอาร์เซนอลทั้งสองสโมสร มองว่าค่าตัวสูงและเสี่ยงเกินไป ยูริติเลมองยังคงเป็นไปได้สำหรับอาร์เซนอลและไม่เคยขาดการติดต่อ ส่วนกระแสข่าวกับเอ็นโกโลกองเต้ไม่มีความจริงใดๆทั้งสิ้น เพิ่มเติม ดานิเล่ลอนโก นักข่าวสายข่าวเอซีมิลาน รายงานล่าสุดว่าเอซีมิลาน อดีตต้นสังกัดของลูคัสปาเกต้านั้น จะได้รับส่วนแบ่งสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการขายลูคัสปาเกต้าของโอลิมปิกลียงในครั้งต่อไป ตามออปชั่นที่ระบุไว้ในสัญญาตอนขายในเมื่อปี สองพันยี่สิบ เลือดกันเนอร์มันเข้มข้นจริงๆ พ่อของอดีตเยาวชนอาร์เซนอลเผย ลูกชายเคยถูกแมวมองสเปอร์จีบให้ไปทดสอบฝีเท้า แต่ลูกชายยืนยันจะใส่ชุดอาร์เซนอล คุณพ่อของเลนเบอร์เดนกองกลางอังกฤษวัย สิบแปด ปี อดีตเยาวชนของอาร์เซนอลซึ่งปัจจุบันย้ายมาอยู่กับบริสตอลโรเวอร์ โพสต์ทวิตเตอร์เกี่ยวกับความแสบของลูกชายที่ในสมัยเด็กๆ ก่อนเข้าอะคาเดมี่อาร์เซนอลเผยมีถูกทาบทามให้โอกาสทดสอบฝีเท้า เพื่อเข้าร่วมอะคาเดมี่สเปอร์ โดยวันทดสอบฝีเท้าทางด้านเลนเบอร์เดนยืนกรานต้องใส่ชุดแข่งอาร์เซนอลเท่านั้น เขานั้นถึงจะยอมไปทดสอบฝีเท้าที่อะคาเดมี่สเปอร์ เลยเกิดเป็นภาพเขายืนอยู่หน้าอะคาเดมี่สเปอร์ แล้วใส่ชุดแข่งอาร์เซนอล ท้ายที่สุดเลนเบอร์เดนไม่ได้เข้าอะคาเดมี่สเปอร์ และมีโอกาสเข้าอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลสโมสรโปรดของเขาตอนอายุ เจ็ด ขวบ ก่อนเขาหมดสัญญาและย้ายออกจากอะคาเดมี่ตอนอายุ สิบหก ปี ปัจจุบันเขาอยู่ที่ทีมเยาวชนของบริสตอลโรเวอร์สโมสรในลีกวันอังกฤษ แจ็ควิลเชียร์จากดาวรุ่งพุ่งแรงสู่แข้งที่ถูกอาการบาดเจ็บภาค ฟอร์มเก่งและอนาคตในวงการฟุตบอลไป แจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลได้ตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวยังเป็นแค่เยาวชน กล้าเลี้ยงกล้าลุยกล้าเล่นแบบไม่สนว่ากระดูกใครใหญ่กว่า พร้อมปะทะกับทุกคนในสนามโดยไม่สนอายุ การเลี้ยงบอลติดเท้า เท้าซ้ายที่ดีเกินกว่าเด็กรุ่นเดียวกัน การกล้าเลี้ยงกล้าลุยจนกลายเป็นแข้งตัวหลักของทีมปืนโต ฟอร์มการเล่นที่หลายคนจำขึ้นใจที่สุดของแจ็ควิลเชียร์นั้น คือเกมที่เจ้าตัวลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกปะทะกับกองกลางระดับโลกของบาร์ซ่าได้แบบไม่เป็นรอง ทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปต่างเคยให้ความสนใจ ในการดึงตัวแจ็ควิลเชียร์ไปเสริมทัพ แต่พรสวรรค์ที่เจ้าตัวมีดันมาพร้อมกับอาการบาดเจ็บที่มีมาตลอดทั้งหนักและเบา จนทำให้ซูเปอร์แจ็คไม่สามารถลงเล่นและรักษาฟอร์มเก่งของตัวเองได้ และหลังจากที่เขาเจออาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยครั้งเข้า เขาก็ไม่เคยอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองอีกเลย ระหกระเหินย้ายไปเล่นกับหลายสโมสร แต่ก็ไม่เคยใกล้เคียงกับการกลับสู่ฟอร์มที่ดีของตัวเอง สุดท้ายเจ้าตัวไม่ฝืนประกาศแขวนสตั๊ดด้วยวัยเพียง สามสิบ ปี และตอนนี้เจ้าตัวได้รับบทบาทใหม่ในวงการฟุตบอล ด้วยการเป็นโค้ชเยาวชนชุด ยู สิบแปด ของอาร์เซนอลแล้ว มาลายมองกาเบรียลตัวเลือกเซนเตอร์ที่เป็นไปได้ กาเบรียลมาเกาเยสปากาลังบราซิลของอาร์เซนอล กลายเป็นตัวเลือกของยูเวนตุสที่มีแนวโน้ม และมีความเป็นไปได้มากที่สุดในช่วงเวลานี้ สกายอิตาเลียรายงานข่าวว่ายูเวนตุสกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กหน้าใหม่เอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ พอมีโอกาสที่จะเสียมัตไทเดอลิกปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เดิมทียูเวนตุสพิจารณาคาลิดูคูลิบาลีเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเซเนกัลของนาโปลี กับเกลซอนเบรเมกองหลังบราซิลของโตริโน แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งสองรายกำลังจะย้ายไปเล่นกับคู่แข่งทีมอื่น รายงานข่าวระบุว่ากาเบรียลจึงเป็นตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดของยูเวนตุสในช่วงเวลานี้ แม้อาร์เซนอลตั้งราคาเอาไว้สูงถึง สี่สิบ ล้านยูโร แต่อาจจะมีการต่อรองกันได้เล็กน้อย สำหรับกาเบรียลวัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายจากลิวมาอยู่กับอาร์เซนอลด้วยค่าตัว ยี่สิบหก ล้านยูโร เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ และยังมีสัญญายาวอยู่ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมถึงปี สองพันยี่สิบห้า ดังนั้นปืนใหญ่จึงสามารถเรียกค่าตัวได้สูง อีกรายที่อยู่ในข่ายคือเมอร์นัวบาเดซิล กองหลังของโมนาโกวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ถูกตั้งค่าตัวเอาไว้ สามสิบ ล้านยูโร